สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ก็วันเสาร์นะครับเนาะวันหยุดพักผ่อนใครหลายคนบางคนก็ทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับบ่าวสลามก็ทำงานเหมือนกันนะครับเนาะ ก็วันนี้เป็นแนวทางของเซียนทวีนะครับแนวทางที่ดีแม่นๆจากเซียนทวีนะครับเนาะก็ขอบคุณเซียนทวีนะครับแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เหมือนเดิม เลขตารางแม่นๆนะครับเนาะแม่นมากๆ เข้าแทบทุกงวดก็ว่าได้นะครับเนาะ แม่นจริงๆ แนวทางเซียนทวีงวดที่แล้วนะครับเนาะเลขตารางแปด สอง เจ็ด หนึ่ง หก สามนะครับ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง หก สาม บนล่างจะให้เน้นไปที่ เด่นไปที่หนึ่งกับสองครับเนาะ เด่นที่หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองกอดคอกันมาเลยครับเนาะ กอดคอกันมาเลย สุดยอดมาก เลขตารางเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ สอง หนึ่งล่างนะครับเนาะบนก็ แปด หก สาม สามตัวแตกเลยนะครับเลขตารางผมว่าเซียนทวี ได้สามตัวแน่นอนแกซื้อกลับไปกลับมาครับเนาะจับคู่วินกัน แกจับคู่ให้หกคู่นะครับคือหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด แปด สาม เจ็ด สาม แล้วก็สาม หนึ่งนะครับแกเน้นไปที่หนึ่ง สองนะครับคู่แรกเลยหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดแกเน้นคู่แรกเลยครับเนาะเต็มเต็มนะครับเนาะเข้าตัวเน้นเลยเป็นตัวกลับนะครับ เป็นตัวกลับแต่หก สามแกไม่ได้จับให้นะครับเนาะเสียดายมาก แต่แกก็ฝาก เอฟ ซี อยู่ว่าใคร ไม่ชอบที่แกจับคู่ให้แกจับคู่วินเองได้เลยนะครับเนาะ มีหก สามเต็มเต็มแปด หก สามด้วยนะครับเลขตาราง แม่นมาก เซียนทวีเข้าสองงวดติดเลยนะครับงวดก่อนก็เข้าหก หนึ่งเต็มเต็มครับเนาะตัวเน้นเลย เที่ยวนี้ก็เหมือนกันนะครับหนึ่ง สองตัวเน้นเหมือนกันครับเนาะแม่นมากๆเซียนทวี เซียนทวีแสนแตกติดต่อกันสองงวดซ้อนครับเนาะ งวดก่อนโน้นที่ออกหกหนึ่งแกน่าจะสองแสนฝ่านะครับเนาะ ก่อนปีใหม่ ยังไม่พอนะครับเนาะมาตอกย้ำงวดที่สิบหก ส่งท้ายปีอีกนะครับหนึ่ง สองอีก แล้วก็น่าจะแปด หก สามด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวโทรไปหาเซียนทวีกันว่าแกจะได้ไหมก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ ว่างวดนี้แกจะแสนแตกอีกไหมผมว่าไม่น่ารอดนะครับไม่น่ารอด ไงก็แสนแตกแน่ๆนะครับเนาะผมว่า ก็สักครู่นะครับโทรหาเซียนทวีกัน สวัสดีครับได้ยินเสียงแล้วครับเนาะชัดบ่
ครับได้ยินครับชัดครับ
ชัดอยู่เนาะ อ๋อครับผมพักอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมก็ แนวทางลงไห่เซียนลงไห่ เอฟ ซี นี่เด้อครับเด้องวด งวดวันที่สองมกราปีหน้าได้เซียนอีกไกลได้บ่นี่
ครับผม ครับ
ไกลเติบเลย แต่เก้าสามสิบเนาะเป็นบ่
แม่นอยู่ครับ
เลื่อนไปปีหน้าไกลมีหามีเวลาหาข้อมูลเติบ ถามข่าวด้วยครับงวดที่แล้วเป็นไหนหมานบ่แตกอีกบ่แสน
หมานอยู่ครับแสนต้นต้นครับ
แสนต้นๆโอ้
ต้น
ว่าแล้วได้สามตัวนำบ่เซียน
ได้สามตัวนำสองตัวบนนำครับ
สองตัวบนนำโอ้ผมว่าแล้วว่าเพราะว่าเซียน มีสิบสามชุดเนาะแม่นบ่ชุดเต็ม
ชุดเต็มก็สิบห้าชุดครับ
โดยประมาณเออเขาทั้งบนทั้งล่างสามตัวแตกอีกไหมเซียน
ครับ
โอ้เสียดายผมบ่เอาแปดมาใส่ผมเอาแปดตัวเก่าบ่เอามาแหมเสียดายแฮง ดวงบ่ดี โอ้ดีใจนำด้วยครับเด้อแสนแตกสองงวดซ้อนเลย
ครับผม ครับ
สุดยอดแฮง ว่าตัวแน่นอนครับเซียนเอ้ยตัวเน้นสอง
ได้เงิน ได้เงินไปเที่ยวปีใหม่กลับมามารับเงินอีก
โอ้ย
<laughs> วันที่สองกลับมารับเงินกันอีก
แน่นอน
อ่า
แน่นอนแน่นอน สองงวดซ้อนตัวเน้นทำนี่เซียนตัวนี้
ครับ
สุดยอดเลย วันนี้วันนี้แตกอีกแล้วเซียน
วันนี้แตกอีกครับงวดเนี่ย
ถึงสี่ไหมสุดยอดจะเอาขึ้นแล้วเห็นว่าเกิดอะไรกันบ่
ครับผม
แต่มีแห้งนี่เซียน
ครับผม
เคยมีแบบที่
กลับบ้านเมื่อไหร่ครับเนี่ย
กลับอยู่กลับอยู่
กลับเมื่อไหร่
เบิ่งก่อนครับยี่สิบเก้ายามแลงจะได้กลับบ่เบิ่งก่อน
อ๋อ
เบิ่งงานแป๊บหนึ่ง
อ่า
ก็ขอแนวทางงวดใหม่นะครับเรื่องงวดปีหน้าปะเนี่ยมีอย่างแน่งวดเนี่ย
ครับผม
ก็จังๆเลยเฮา
งวดนี้วันที่สองมกราหกแปดก็มี เจ็ดหกหนึ่งครับ
เจ็ดหกหนึ่ง
สองแปดสามครับ
สองแปดสาม
ครับผม เด่น เด่นหกรองเจ็ดครับ
เด่นหกรองเจ็ด
ครับผม
จับคู่ครับ
สองตัวก็มีหกชุดครับ
ครับผม
หกเจ็ดครับ
หกเจ็ด
หกหนึ่งครับ
หกหนึ่ง
หกแปดครับ
หกแปด
หกสองครับ
หกสอง
สามหกครับ
สามหก
เจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปดโอ้
ครับผม
หกมาอีกแล้วเสี้ยนเราหกมาอีก
หกหนึ่ง
เดือนดีอีกแล้ว
สองตัวก็เน้นอยู่สามชุดครับ
ครับผม
หกเจ็ดครับ
หกเจ็ด
หกหนึ่งครับ
หกหนึ่ง
หกหกแปดครับ
หกแปด
ครับ
ครับ
สามตัวก็มีหกชุดครับ
ครับผม
แปดสองสามครับ
แปดสองสาม
แปดสามหนึ่งครับ
แปดสามหนึ่ง
สองหกแปดครับ
สองหกแปด
สองเจ็ดแปดครับ
สองเจ็ดแปด
หนึ่งหกแปดครับ
หนึ่งหกแปด
สองหกเจ็ดครับ
สองหกเจ็ด
ครับผม
ครับ
สามตัวก็เน้นอยู่สามชุดครับ
ครับผม
แปดสองสามครับ
แปดสองสาม
แปดสามหนึ่งครับ
แปดสามหนึ่ง
สองหกแปดครับ
สองหกแปด
ครับผม
แตกอีกเส้นแตกอีกหกหกหกเดือนดีเนาะเส้นเนาะ
หกหกมาครับ
มาเนาะวันนี้เนาะมาอีกเนาะบ่
วันนี้ออกมาอีกครับ
หลังจากพักหลังจากไล่ว่ากันหางวดซ้อนเนาะเส้นมันบ่
งานเยอะ งานเยอะ
แล้วมาพัก
อ่า
พักแล้วก็มาหกสามเนาะมาหันเนาะ
งาน
ยังยังหกหนึ่งนี่หกหนึ่งออกแล้วเนาะหกหนึ่งมันบ่
หกหนึ่งออกครับ
ยังหกเจ็ดหกแปดหกหกสองกอกเลยเนาะ
หกสองออกช่วง ต้นปีมั้งครับ
ออกหกหกสองมันบ่
กลางๆเอ่อช่วงเดือนหกหกสองอ่ะ
ก็
ออก
แล้วก็มาต่อมาอย่างหกศูนย์ศูนย์หกหกห้าหกอย่างไรมามาพักแล้วก็มาหกสองอีกแล้วตบท้ายอีกทีหนึ่งอีกเนาะ
งาน งานครับ
เอาเอาเดือนดีเดือนดีสั่ง เขาคือเก่าละปีนี้ให้ยกให้เขาไปปีนี้
<laughs>
เดี๋ยวเทียบตัวเลขแบบหนึ่งนะเซียนเด้อ
ครับผม
ครับผมเลขตารางมีเจ็ดหกหนึ่ง สองแปดสาม
ครับ ครับ
ครับเด่นหกเด่นเจ็ดนะครับเนาะ
ครับ
จับคู่มีหกคู่มีหกเจ็ดหกหนึ่งหกแปด
ครับ
สามคู่นี้เป็นตัวเด่นเลยครับเนาะสามคู่นี้
ครับผม
แล้วก็มีหกสองสามหกแล้วก็เจ็ดแปด
ครับ
ก็ชุดสามตัวมีหกชุดนะครับเนาะมีแปดสองสาม แปดสามหนึ่ง
ครับ
สองหกแปด
ครับ ครับ
สามชุดนี้เป็นชุดเน้นนะครับเนาะสามชุดนี้
ครับตามชุดนี้เป็นแม่น
ครับแล้วก็มาสองเจ็ดแปดหนึ่งหกแปดสองหกเจ็ดนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม สวยๆหมดนี้ มันมาอีกเด้อ
เอฟซี บ่ถูกใจก็จับเองได้ครับ แต่ส่วนมากก็จับนี่ครับแต่
ครับ
เห็นได้ทิ้งหก
เน้นหกเล่นมาเช่น
ครับผมเน้นหกเลย
ขันบ่นั่นก็เอาเอาตัวอื่นมาใส่เนาะหกยังก็ว่าไปเนาะ
ครับผม
ผมก็มักน้ำเรียเซียนหกผมมักอยู่เด้ ผมว่าอันไปบ่ไกลเด้ไปบ่ไกลผมว่า
ผมก็ ผมว่าผมจับไว้เบิดแล้วล่ะในห้าตัวเนี่ย
ดักไป
หลักหก
ดักไปหมดแล้วเนาะ
ครับ
มีหาคู่เด้เซียนน่ะหกคู่ของเซียนน่ะ
บ่ไอ้หลักหกก็มีถ้าจับหลักหกตัวอันเดียวนี่เต็มได้ห้าห้าชุด
จับเอาหมดเลยเนาะมันบ่หก
ครับ
อืม มีมีเจ็ดแปดคู่เดียว
ครับ
เอาเต็มเต็มงวดนี้เต็มเต็มอีกแสนแตกอีกได้บ่ในงวดนี้เซียน
อ่าแสนแตกไง
โอ้สามตัวแตกสามตัวแตกอีกนะ แน่นอนแท้วะ รับโบนัสสองเทียเลย
<laughs>
<laughs> คือมี เอฟ ซี บอกผมในเซียนว่าเพิ่นเอาชุดของเซียนเนี่ยในตารางจับจับคือมี
อ่า
เอฟ ซี บอกผมว่าเพิ่นว่าเพิ่นจับเลขตารางของเซียนเนี่ยจับคู่กันได้หลายคู่นะ สิบห้าคู่คือเซียนวานน่ะ
อ่า ครับ
แล้ววันนี้เพิ่นไปเอาคัดตัวตัดตัวดับของพี่ชายใจดีไหมเพิ่นว่าเพิ่นได้แทบทุกงวดเด้เพิ่นว่า
อ่า อ่าฮะ
เพิ่นเคยไล่มาหาผมอยู่เพิ่นว่า ไปตัดชุดดับไหมชุดดับของของพี่ชายใจดีไหม
อืม อืม
เพิ่นก็ฉลาดเฮ็ดอยู่เนาะเข้าท่าอยู่
อืมนั่นนะ
ถือก็ดีใจนำเนาะเพิ่นถือ
ครับ
ก็โอเคครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับผม
มันมาอีกมันมาอีกห้าวันนี้
เอา ไป ปีใหม่ไปใส่เงินก็เออกลับมารับเงินกันวันที่สอง
รับกันใหม่บ่
เออ
<laughs> ครับผม สาธุนะทุกคนนะทั้งเอฟ
<laughs> ครับผม ครับ
ซี นำ
ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางเซียนทวีนะครับเนาะงวดวันที่สองมกราคมปีหกแปดนะครับ ใครชอบแนวทางเซียนทวีก็จัดไปครับเนาะ อย่างที่เซียนทวีบอกนะครับว่าถ้าไม่ชอบที่แกจับคู่ให้ก็เลือกเองได้เลยครับเนาะจับคู่วินได้เลย วนอยู่ตรงนั้นน่ะแกบอกโอกาสถูกมีสูงนะครับเนาะมีสูงพลาดน้อยครับปีปีหนึ่งพลาดน้อยเรียงในตารางนะครับเนาะ ฝากไว้คลิปนี้ครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ